สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีกิจกรรมสนุกสนุกกิจกรรมนี้ชื่อว่า Spinner นะคะ อุปกรณ์ก็ง่ายๆอีกแล้ว หาได้ตามที่บ้านหรือว่าซื้อได้ตามร้านค้าทั่วๆไปเลยก็จะมีแก้วกระดาษนะคะ มีสีเมจิ มีสกอตเทป หรือถ้าคุณพ่อคุณแม่ช่วยทำเราสามารถใช้ปืนกาวได้นะคะ แล้วก็จะมีดินสอ หรือว่าใช้ปากกาก็ได้เพื่อเราจะใช้ปลายแหลมของเขานะคะ จากนั้นเราก็จะตัดก้นแก้วอะค่ะ2อัน ให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาประกบกัน ตอนประกบเนี่ยเราสามารถใช้สกอตเทปหรือว่าสามารถใช้ปืนกาวติดก็ได้นะคะ และเราก็เจาะรู เจาะรูเนี่ยเราใช้2รูนะคะ เจาะให้อยู่ข้างๆกัน พอเจาะรูเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนำสีมาระบายให้สวยงาม เวลาเราระบายสีอะค่ะ เราอาจจะระบาย แบ่งสีนะคะ เป็นช่องสี่เหลี่ยมหรือเป็นช่องยังไงก็ได้นะคะ แล้วก็ระบายไปเพื่อเวลาที่หมุนเนี่ย จะได้สวยงามมากขึ้น หลังจากนั้นเราระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราเจาะรูเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเชือกไหมพรมนะคะร้อยไปตรงกลางให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มาถึงวิธีการเล่นกันแล้ว พอเราได้แบบนี้เสร็จเราก็จะหมุน เราหมุนจนให้รู้สึกว่าเชือกตึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลองดึง เราก็จะดึงเข้าดึงออกอย่างนี้ค่ะ เวลาดึงต้องดึงเบาๆนะคะ เราต้องรู้จังหวะ คลายมือเข้าแล้วก็ดึงออกแล้วก็คลายมือเข้านะคะ ประโยชน์ของกิจกรรมนี้นะคะ ฝึก การประสานการทำงานประสานกันระหว่างมือและตานะคะ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่และมัดเล็กค่ะ หวังว่าเด็กๆคงจะชอบกันนะคะ เพราะว่ามันดูสนุกมากเลย คุณครูไอซ์ยังชอบเลย วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย